เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ในช่วงปลายยุค เก้าสิบ ครับ บริษัทหนึ่งชื่อว่า Endemol ซึ่งเป็นบริษัทผลิตรายการโทรทัศน์ชื่อดังในยุโรป ที่พวกเขากำลังหาไอเดียใหม่ๆ เพื่อมาแข่งกับละครหลังข่าวที่กำลังฮิตในยุคนั้นครับจนมีหนึ่งในทีมงาน เสนอว่างั้นเราทำละครจากชีวิตจริงดีไหมล่ะ เหตุการณ์ในจอทั้งหมดก็เป็นของจริง คนในจอก็เป็นคนจริงๆ ไม่ใช่ตัวแสดงแทน ซึ่งไอเดียนี้ก็น่าสนใจมากครับ ทุกคนลงความเห็นว่าถ้ามาทำเป็นรายการเรียลิตี้โชว์น่าจะ work กว่า ต่อมาโปรดิวเซอร์อย่างจอห์นเดอมวนได้ไป research เพิ่มเติม จนเจอนิยายคลาสสิกเรื่องหนึ่ง นั่นคือ หนึ่งเก้าแปดสี่ ของจอร์จออร์เวล นิยายแนวดิสโทเปีย ที่พูดถึงโลกอนาคต ซึ่งมนุษย์ทุกคนถูกสอดแนม และควบคุมพฤติกรรม โดยรัฐบาลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในเรื่องนั้นรัฐบาลจะใช้สรรพนามแทนตัวเองว่า Big Brother หรือพี่ใหญ่ที่คอยเฝ้าดูคุณอยู่ตลอดเวลา และนั่นคือจุดที่ไอเดียทุกอย่างเป็นประกายขึ้น จอห์นเดอมวนตั้งคำถามง่ายๆ แต่ชวนขนลุกว่า ถ้าเราเอาคนแปลกหน้า สิบ คน มาอยู่รวมกันในบ้านเดียวกัน และมีกล้องถ่ายทุกซอกทุกมุมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น ฟังดูเหมือนการทดลองทางสังคมครับ แต่ก็น่าดูสุดๆ เพราะเราจะได้เห็นทั้งมิตรภาพ ความขัดแย้ง ความรัก และด้านมืดของมนุษย์ แบบไม่ต้องมีสคริปต์ใดๆ หลังจากได้แนวทางแล้ว เหลือแค่ชื่อรายการที่ต้องจำง่าย และมีเอกลักษณ์ จอห์นเดอมวนก็ย้อนกลับไปที่นิยายเรื่องนั้นอีกครั้ง และเห็นคำคำหนึ่งที่โดดเด่นสุดๆ Big Brother เพราะมันสื่อถึงสายตาที่จับจ้องอยู่ตลอดเวลา เขาเลยตัดสินใจใช้ชื่อนี้ทันที และนี่เป็นที่มาของชื่อรายการที่เราคุ้นเคยกันจนถึงทุกวันนี้ และเป็นจุดเริ่มต้นของรายการเรียลิตี้ที่เปลี่ยนวงการทีวีไปตลอดกาล